คอนเสิร์ตคุณพระช่วยเตรียมความพร้อมให้ดีครับคอนเสิร์ตวัฒนธรรมปีนี้ครับคุณพระช่วยนะมนต์รักเพลงละครโดยคุณพระช่วยนะครับยังจัดเหมือนเดิมนะแต่เราจะจัดคอนเสิร์ตในรูปแบบที่เหมาะสมนะครับโดยล่าสุดในแฟนเพจนะครับคอนเสิร์ตคุณพระช่วยได้มีการโพสต์ให้แฟนๆคอนเสิร์ตคุณพระช่วยเนี่ยได้ทราบว่ายังจัดเหมือนเดิมนะครับ5 6 7 ธันวาคมเวลาบ่ายโมงตรง K-Bank สยามพิกฮอลล์ชั้น 7 สยามสแควร์วันนะครับ
และแน่นอนนะครับเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงคณะผู้จัดคอนเสิร์ตครับก็จะขอความร่วมมือทุกท่านที่มาร่วมกันได้แต่งกายสีขาวดำหรือว่าโทนสุภาพนะครับและแน่นอนก่อนการแสดงทุกรอบเราจะมีการร่วมกันยืนสงบนิ่งถวายความอาลัยโดยพร้อมเพรียงกันด้วยครับอย่างไรก็ตามแฟนๆคอนเสิร์ตคุณพระช่วยนะฮะจับจองที่นั่งกันได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะจะบอกว่าทั้ง3วันน่ะรอบบ่ายโมงตรงทั้ง3วันเลยเพราะฉะนั้นโอ้โหก็คือดูคอนเสิร์ตเสร็จปุ๊บตอนเย็นกินข้าวกับครอบครัวต่อใจกลางสยามดีมากบรรยากาศจะดีมากคุณผู้ชมชวนกันนะฮะจะได้คึกคักครับจองบัตรได้แล้วฮะไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาหรือโทร 02-262-3456 ครับ
โอ้แค่โปสเตอร์ก็ชนะขาดนะพี่อาร์มดูสิเป็นเหมือนกับหนังไทยในสมัยยุคแบบ 80 70 แบบนี้นะครับ
ใช่คือเรื่องราวทั้งหนังทั้งละครที่คุณประทับใจนะฮะจะมีทั้งซีนละครบนเวทีจะมีเพลงเพราะๆตอนนี้เริ่มแจกโจทย์กันแล้วด้วย
อ้าว
เริ่มจะรู้แล้วนะฮะแต่ภาพโปสเตอร์ผมเป็นอลาดินนะดู
อาจจะมีเซอร์ไพรส์พี่อาร์มอาจจะนั่งพรมวิเศษออกมา
ให้เดา
เดี๋ยวรอดูกันเดี๋ยวรอดูกัน
ให้เราดู